ช่วงถ้าคุณรักผม
เรื่องปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะเนี่ยเป็นปัญหากวนใจไม่น้อยเลยนะคะ โดยเฉพาะสุภาพสตรีหลาย ๆ ท่านรักเหลือเกินเส้นผมของเรา ผู้หญิงเนี่ยเวลามีผมเนี่ยเราก็ต้องอยากรักษาให้มันอยู่กับเราเป็นนาน
ใช่ค่ะ
ๆแล้วเกิดอะไรขึ้นคะปัญหาของคุณแอน
ใช่ คือเมื่อก่อนไม่เคยสนใจเลยไม่เคยสนใจเรื่องผมเลยค่ะเราก็เลยไปหาที่คลินิกนึง
อือฮึ อือฮึ ก็คือไปหาผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครั้งแรกในชีวิตที่เข้าตรวจรักษาผมเลยพอเขาเช็คเขาบอกว่าหนังศีรษะเราอ่ะมันแดงไม่สะอาดรากผมเราจะหลุดได้ตลอดเวลาแต่อันนี้คือพอรักษาแล้วหนังศีรษะเราอ่ะต้องขาวขนาดนี้รากผมเราถึงจะแข็งแรง
อือฮึ แล้วผลทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง
ร่วงเหมือนเดิมค่ะ
แล้วมาฉุกคิดได้ตอนไหน
คือรู้สึกว่ามันแปลกตรงที่ว่าทำไมเขาย้ายคลินิกบ่อยแล้วเขาบอกว่าจะคืนเงินให้ไม่เห็นผลแล้วเขาก็มีการมาว่าเราอะแล้วก็สุดท้าย
แล้ว ค่ะ แล้วคิดเลิกตอนไหน
ก็คิดเรื่องแต่เขาย้ายไปแล้วก็พูดจากับหนูไม่ดี
แล้วมาเป็นทุกวันนี้ได้ยังไง
ก็มา search YouTube Havilah โอเคอีกสักยี่ห้อหนึ่งคงไม่เป็นไรพอเริ่มใช้รู้สึกดีขึ้นผมร่วงน้อยลงแต่เพื่อนๆทุกคนทักว่าเฮ้ยอายุ41แล้วทำไมผมยังดูดำไปโกกมาหรอ
อือฮึ
บอกว่าไม่ได้โกกใช้ Havilah โดยตรงเพราะเราใช้พวกสารเคมีโดนหัวไม่ได้เลยใช่
ไม่ได้แล้วพอสระแล้วเป็นยังไงคะ
ใช่ กลิ่นหอมมากค่ะ
โคนผมยกดีไหมคะ
ดีค่ะไดเองด้วยชอบมากแล้วก็มีน้ำหนักด้วยเวลาไดมันจะมีน้ำหนักมากกว่าเดิม
ดีเชาะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นประสบการณ์ที่ใช้จริงประสบการณ์ตรงเห็นผลได้ผลแล้วกล้ามั่นใจที่จะบอกต่อให้กับคนรอบข้าง
ชีวิต happy เพราะมี Havilah